อานิสงส์ของการห่มผ้าพระพุทธรูป หรือห่มผ้าพระเจดีย์ธาตุเจดีย์ 1. เป็นบุญใหญ่ในฝ่ายกุศลกรรมบถ การถวายผ้าห่มพระพุทธรูป หรือห่มพระธาตุเจดีย์เปรียบได้กับการถวายจีวรแด่พระพุทธเจ้าโดยตรง แม้พระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วก็ตาม การกระทำเช่นนี้เป็นพุทธบูชา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใดกราบไหว้เจดีย์ด้วยความเลื่อมใส จิตย่อมตั้งอยู่ในบุญ แม้เพียงปัดกวาดเจดีย์ก็ยังมีอานิสงส์ใหญ่ 2. มีความงามเป็นผลในภพต่อไป ผู้ที่ห่มผ้าพระเจดีย์ย่อมได้ผลเป็นความงามสง่า ผิวพรรณผ่องใส มีวรรณะเป็นที่รักของผู้คนในทุกภพชาติ 3. ได้เครื่องนุ่งห่มอันดีในภพเบื้องหน้า บุคคลผู้ถวายผ้าห่มพระธาตุเจดีย์จะไม่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม ไม่ยากจน ไม่เปลือยเปล่า จะได้เกิดในสถานที่ดี มีเครื่องแต่งกายดีเสมอ จากพระสูตรและชาดกจำนวนมากพบว่า ผู้ถวายจีวรหรือผ้าห่มแด่พระพุทธรูป หรือพระธาตุเจดีย์มักเกิดในสวรรค์ หรือเป็นมนุษย์ผู้มั่งคั่งในภายหลัง 4. เกิดในสวรรค์เป็นเทพบุตรเทพธิดา ด้วยเจตนาสงบระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า การบูชาพระเจดีย์เปรียบเสมือนบูชาพระพุทธองค์โดยตรง ทำให้ผู้ทำบุญนั้นมีโอกาสได้เกิดในสวรรค์ชั้นฟ้า 5. เกิดศรัทธาปสาทะต่อพระรัตนตรัยในภพต่อๆไป การห่มผ้าพระเจดีย์ธาตุเจดีย์เป็นพฤติกรรมที่แสดงศรัทธาอย่างแรงกล้า ซึ่งส่งผลให้ในภพชาติต่อไป ผู้นั้นจะมีศรัทธาตั้งมั่น ห่างไกลจากมิจฉาทิฏฐิ 6. มีชื่อเสียงเป็นที่ยกย่อง บุคคลที่เคยห่มผ้าพระเจดีย์ธาตุเจดีย์หรือถวายจีวร ย่อมได้รับความเคารพ ยกย่อง ชื่อเสียงดี มีบริวารมากในภพชาติต่อไป สรุป การห่มผ้าพระบรมสารีริกธาตุเจดีย์เปรียบได้กับการถวายจีวรแด่พระพุทธเจ้าโดยตรง แม้เพียงผืนเดียวก็มีผลอันยิ่งใหญ่ นำสุขในโลกนี้และโลกหน้า หากผู้ถวายเจตนาดี ประกอบด้วยศรัทธา อุทิศบุญอย่างถูกต้อง ผลบุญจะยิ่งแรงกล้า นำไปสู่สุขทั้งในภพนี้และภพหน้า